วันนี้ฝนตกหนักอีกแล้วครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม หกแปดปีหกแปดฝนตก เยอะ ช่วงนี้บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ตกทั้ง เดือนก็ว่าได้สลับ สามสี่วันมาครั้งหนึ่งตกติดต่อกัน แรงมากครับ เกตต้นไม้ จะ เอ็นเอียง ต้นมะพร้าวก็ โดนลมแรงพัด มองเห็นแต่ไกลนั่นคือต้นมะพร้าวในสวน ซึ่งเหลือไม่มากเพราะว่าโดนด้วงกินไปเยอะตายไปเยอะ ตกได้น้ำชุ่มฉ่ำครับช่วงนี้จากที่คลอง แห้งแล้งมานาน คลองธรรมชาติไม่มีน้ำเพราะ อยู่ปลายทางใกล้ทะเล นาข้าวก็ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะน้ำ เพิ่งจะเริ่มมี ยังไม่ได้ครึ่งคลองจากที่ฝนตก น้ำชลประทานไม่ต้องรอครับไม่เคยมาถึงเพราะเป็นปลายทาง ใกล้ลงทะเล ได้อาศัยน้ำฝน ตกแรง ขึ้นเรื่อยๆลมก็แรง แต่ดีไม่มีฟ้าลั่น ไม่มีฟ้าร้อง